คุณเคยเจอปัญหาส่ง Flex Message ไม่ผ่านบ้างไหม เรามีวิธีแก้ปัญหา
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนไปรู้จักกับ Flex Formatter กันครับ สวัสดีครับ ผมต้น ไลน์ เอ พี ไอ Expert ของประเทศไทยนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนไปรู้จักกับการใช้งานของ Flex Formatter กันครับ บน เอ็กซ์ เท็น ทู นะครับ เป็นประโยชน์และใช้งานได้ง่ายมาก เดี๋ยวไปดูวิธีการการทำงานกันครับ ก่อนอื่นเพื่อนก็เตรียมเครื่องมือนะครับในการใช้งาน สอง ส่วน ส่วนแรกก็คือ Flex Simulator และส่วนที่ สอง ที่เราจะมาใช้งานกันก็คือ เอ็กซ์ เท็น ดอท เทค นั่นเองนะครับ พอเราเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ จากนั้นนะครับให้เราเลื่อนลงไปด้านล่างเลยปึ๊บเข้าไปนะครับ แล้วเลือก เอ็กซ์ เท็น ทู จากนั้นทำการล็อกอินด้วย ไลน์ พอล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับ ซ้ายมือของเราจะเห็นแล้วนี่ก็คือที่เขียนเป็นเครื่องมือนะครับ ที่เขียนว่า Tool จากนั้นเลือกมาที่ Flex Formatter เราก็จะเห็นเครื่องมือที่จะแปลงตัว Flex ตรงนี้นะครับ ให้เป็น Flex ที่สมบูรณ์แบบขึ้นมานะครับ จากนั้นให้เรากลับไปที่เครื่องมือของ Flex Simulator เราก็ทำการออกแบบ Flex ให้เรียบร้อยนะครับ สมมุตินะครับผมออกแบบเรียบร้อยแล้วอ่าตรงนี้สมมติว่าผมออกแบบที่เป็นเรื่องของตัวหนัง อันนี้ผมก็ขอเปลี่ยนข้อมูลจากบาวเป็นโคนี่แล้วกันประมาณนี้ พอเรียบร้อยนะครับ เราก็ Copy ตัว Flex นะครับ ซึ่งสังเกตนะครับใน Flex เนี่ยจะไม่มีส่วนหัวส่วนท้ายมาถึงกระโดดปุ๊บก็เป็น Type Bubble เลย ให้เราเลื่อนลงไปด้านล่างเลยครับ ล่างสุดเลยทำการ Copy พอ Copy เสร็จแล้วนะครับ กลับไปที่เครื่องมือของ เอ็กซ์ เท็น ทู กันครับ แล้ววางโค้ดตรงนี้ลงไปเลยครับอ่ะพอเราวางโค้ดเสร็จแล้วนะครับ สังเกตขวามือเราจะแสดงผลออกมาให้เรียบร้อยโดยการเติมนี่ส่วนหัวส่วนท้ายของเราให้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งปกติอันแรกของเราที่ทำกันเมื่อสักครู่นี้ เราจะไม่เจอส่วนหัวเห็นไหมครับ นี่คือความสะดวกเพียงแค่คลิกเท่านั้นเอง สามารถใช้ที่เป็น Flex Message ตรงๆได้เลยนะครับ ส่วนใครใช้ Dialogflow ก็สามารถคลิกมาที่ Dialogflow แล้ว Copy โค้ดตัวนี้นำไปใช้งานได้เลยนะครับ ตรงนี้ผมขออนุญาต Copy Flex Message นี้ก่อน พอเราออกแบบเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะ Copy Code มาเรียบร้อยแล้ว เรามาลอง test กันในการที่จะส่งตัวข้อมูลนี้ออกไปนะครับ ก็เพียงแค่เราเข้ามาที่ Gateway เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ App Key ถ้าเพื่อนๆจำในคลิปก่อนหน้านี้ได้นะ ก็เข้ามาที่ เอ็กซ์ เท็น Gateway ครับ เดี๋ยวเรามาลอง test กันว่า Flex ที่ส่งไปนั้นได้ไหมเนาะอ่ะกลับเข้ามาที่ Postman ของเราเลย เดี๋ยวเราจะไปรันกันที่ Postman ครับ พอเราเข้ามาแล้วนะ เรามาลองที่ step แรกก็เหมือนเดิมครับ ที่ step ที่ หนึ่ง เรามาดูที่ Access Token กด Run เลย จากที่เราทำเซตทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองเช็คดูว่าโอเคใช้ได้ไหม พอใช้ได้แล้วนะครับ กลับมาที่ ผมจะลอง push แล้วกันนะครับ ก็เลือกมาที่หัวข้อ push แล้วก็มาที่ send push นะครับ เมื่อกี้ผมทำการ copy ที่เป็นตัว Flex มาเรียบร้อยแล้ว ผมก็จะมาวางตรง body นี้เลย นี่เราก็จะได้โค้ดตัว Flex ไปเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับผมก็จะทำการส่ง กด run เลย send อ่ะเราก็จะได้ชุดข้อความนี้ออกมาเรียบร้อยแล้วครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับ Flex Formatter บน เอ็กซ์ เท็น Tools นะครับ ก็เป็นการใช้งานที่เอาไว้สะดวกสบายในการจะ broadcast push message หรือว่าเป็นการทำ reply message ต่างๆ จาก Flex มีส่วนหัวส่วนท้ายไว้ให้เรียบร้อยเพียงแค่คลิกเดียวเท่านั้นเองนะครับ คิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ ฝากติดตามพวกเราด้วยกันนะครับ ในคลิปวิดีโอถัดไป ในตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับ